One, two, three, come on!
Come on, come on.
โอ้ยตำผลไม้แม่ แซ่บจ้าพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายหลังจากที่หายไปนานนะครับ วันนี้เรามาตำผลไม้กินกันนะครับผม เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ใส่พริกลงไปเลยเผ็ดตายไม่เอาเรื่องนะครับ ใส่ไปเลยพริก สัก15 เม็ดนะครับนี่ ใส่ไปเลยนี่ นะครับเนี่ย พริกเผ็ดตายไม่เอาเรื่องนะครับผม หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับพี่น้องป้องปายวันนี้กลับมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาตำผลไม้กินกันนะครับผมรสชาติจะแซ่บจะนัวปานไหนเราก็มาชมกันนะครับ เดี๋ยวเด็ดพริกก่อนเด้อพี่น้อง จากนั้นเราก็ตำพริกนะครับ อย่างนี้นะครับตำพริกเลย ตำให้มันละเอียดอย่างนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ จากนั้นเราก็ปรุงนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับผม น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนี่นะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ น้ำปลา น้ำปลา1กระบวยใส่ลงไปนะครับผม แล้วก็ยั่วมันนะครับ เราก็ยั่วมันนะครับผม จากนั้นเราก็ยั่วให้น้ำตาลมันละลายนะครับผมพอน้ำตาลละลายแล้วเราก็บีบมะนาวลงไปนะครับผมบีบมะนาวลงไปเด้อพี่น้อง บีบมะนาวลงไป มักเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวไม่มักเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่แล้วแต่อารมณ์ นะครับ
ตำส้มหรือชามะนาว
บีบบักนาวลงไปเด้อพี่น้อง แซ่บๆนัวๆเลิศๆจากนั้น เราก็มาชิมรสเราก็มาชิมรสนะครับผม แซ่บ เมื่อรสชาติได้ที่พอใจแล้วนะครับเราก็ใส่มะเขือลงไปนะครับใส่มะเขือลงไปนะครับ ปาดมะเขือลงไปแล้วก็ตามด้วย ฝรั่งนะครับผม ฝรั่งใส่ลงไปครับยั่วๆ ฝรั่งใส่ลงไป มันอาจสิไกลหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆ ใส่ฝรั่งลงไปนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเราจะใส่ บอกองุ่น ลงไปนะครับเราไม่ต้องผ่าเครื่องผ่าอะไรหรอกเรากินเนาะ เด็ดลงไปเลยพี่น้อง น้ำเราแซ่บสักอย่าง นะครับ จากนั้นตามด้วยแอปเปิลนะครับผม แอปเปิลนะครับผม นี่ แอปเปิลกรอบๆแอปเปิลฟูจิพี่น้อง จากนั้นเราก็ตามด้วยแอปเปิลนะครับผมแอปเปิล ใส่ลงไปเสียดายนะครับวันนี้ไม่มีข้าวโพดนะครับผม ถ้ามีข้าวโพดก็จะแซ่บกว่านี้นะครับผม ตามด้วยแก้วมังกรนะครับผม ตำผลไม้ยั่วๆเลยนะครับ ปกติก็จะมีกุ้งนะครับผมแต่ทีเนี้ย ไม่ทานกุ้งมี บางท่านที่ทานกุ้งไม่ได้นะครับผมเราก็จะต้องงดการทานกุ้งออกไปนะครับผมจากนั้นเราก็ยั่ว ยั่วยั่วนะครับพี่น้อง เลิศจ้าเลิศ ทีนี้ก็แล้วแล้วนะครับเราก็จะเทนะครับ ฟินขนาดไหนมาดูกันเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ว้าว อู้ตำผลไม้ไหม แซ่บจ้าพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ